We go down need Something's wrong. Fall back six to one. I won't miss. TV for a thing hot here. Main system. Main system Combat. mode. commence mission. Michigan will take command. Commencing operation with combined AC force as per the Bala Margamus agreement. It's time to die! Act like a professional outfit and you might live. No, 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 no. Stacker? I ain't here because I want to be. Wait, yo, don't We gotta <coughs> deal with those pesky shields first. Get out Roll out that fancy i The rest of his body is covered in armor. This is V4 Rusty. Rail cannon is good to go.

Opening energy turbines. Output at 80%. <coughs> Sighting correction A-OK. -OK. 90, 95. I won't miss. Okay, shield down. Okay, block. I'm at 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 block. I'm the block. มันจะเปลี่ยนเป็นเจ้าไพ่บังเกอร์อดทิดโอ้ยมันหนีไปแล้วเพราะแม็กซไม่โดนโอุย้ยจะโดนมันคนตาย,ยแล้วเราเป็นโปกมาก,ก่อนแล้วก็จัดการมันก็ลอกหรอก,หรอกมันเกากนะมันโผปกไปแล้วนะมีเกาะติดฟ้าขึ้นมาสามชั้นเลยมีโดนด้วยเหรอไม่มีโดนด้วยโอย้ไม่ต้องปืนกลมา ไม่โดนเป็นดาบว่ะเดี๋ยวเเบอเตเบทมันจะดีกว่าไทม์สเตอร์เฮ้ย้พูดผอนให้พดตัวนนี้มันก้อนบได้ด้วยเนี่ยไม่มาทำไมอ่ะที่ขึ้นมาทำไมลงไปโอเค น่าจะต้องเอาปืนกลมาทักข้าบอกนลยครับมาช่วยยิงตัวเล็กๆไอ้พวกโดนเล็กๆคนนี้ประจุกระสุนเรียบร้อยแล้วยังยิงทำลายต่อเรียบร้อยโอเคคิวชั้นแรกถูกเรียบร้อยเรียบร้อยผมจะตายกระถาปัดไส้เกือบตายต้องจัดการมันให้ได้ในครั้งนี้ให้ได้เลยไม่งั้นผมตายแน่ เป็นพลังงานอยู่หรอไปเต็มแล้วมาขึ้นอยู่ในแล้วพวกเอ้าไปแล้วอ่ะไม่ได้ไม่ได้จอไพ่บังเกอร์น่าจะไายบังเกอร์ไปเลยแล้วมันแล้วมันจะได้แรงกว่าไอ้สองหนึ่งไอ้อเขาไม่ทัน

Professional outfit, and you might live. I'm a creeps out of Namibus. I'm here because I want to be. Hey, we gotta deal with those pesky shields first. Roll out that fancy gizmo that Argus paid the big bucks for. You need to aim for the head. The rest of its body is covered in thick armor. Ron, oh, Namibus is feeling wonderful. Real candidates, good to go. ยังยังยังรถกอนเดี๋ยวยัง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 เห็นหน้าขึ้นมาอะไรนะ好了ยิงไปเลยครับเอ้าไม่โดนไม่เข้าหน้นาเมื่อกี้ยิงแล้วมันหมุนหน้าหลบก่อน เฮ้ยติดติดขอบโอ้สวัสดีแรกคือไม่ได้ยิงแล้วมันงัดขึ้นมาเต็มตัวเลยสุดท้ายแล้วเว้ยละเว้ยละเอาใหม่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 รำไมมันขึ้นมาใหม่ที่ไม่ได้ยังไม่ได้จัดการเกาะชั้นแรกมาเลยอ่ะมาใหม่ยิงเอย Oh, <threatment> right. Shield loss confirmed. Initializing <threatment> ORC firing sequence. Ok, here, we'll have uh, Connecting EML uh, Opening energy turbines. Output at 80%. Sighting correction the right. okay 90, 95. I won't miss. Secondary shield down.

ขอแต้งขอแ้งขอแ้งขอปตี้ขอหนึ่งหนึ่งนะเช็ดหัวหนึ่งหนึ่งเขานี้ยิงสวยโคตรสวยโคตรสวยโคตรสวยลัตตี้โคตรสวยเลยไพ่บังเกอร์เข้าไป something's wrong. We have okay, underestimated this beast. compromised. The core... It's out of control. Looks like things just took a nasty turn. I'll set the ORC to maximum output. We can't afford to lose no, control no. of no, the no, situation. No, no. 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 ต่อโอ้โหเลือดหมดมปเปิดก่อแล้วนะ,มะเมื่อกีญญ้ยิงไม่โดนไม่เข้าหน้ามันเพราะมันปัด<อ>หัวหลบนะคนเดียวเลยนะไอเรื่อการดูสานทุกคนคือไปหมดแล้วเหลือผมคนเดียวตอนนี้ผมตู้กับนอนกับเลือดอีกแค่กระปิ้นหนึ่งใครอยู่ใครจะไปนะ ิโ okay. อเคหอดแต่งหมนนแต่งหมแต่งดีมากพวกพลงังงานกำลังจะขึ้งงน 80, สู่จุดส,ดสด <90. S 1> ูงสุดแปดสิบเก้าสิ okay. บโอเคหมดอยู่ได้พลังงานอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นใหญ่เร็วคันนอนพร้อมยิง ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนะเราเปิดนเราเนอนเฮ้ยเดินยังไม่หมดเดี๋ยวเดินยังไม่หมดก็อัดเข้าไปจิบหายแล้วเดินยังไม่หมดอัดเข้าไปผมเอง รูว e ่าต้องสู้อีกสูอีกตายเลยนะเลือดไม่พอสู้เลยนะไม่ตัวว่าสู้อีกอ่ะ